แรกครับคุณผู้ชมครับเราพาไปติดตามเรื่องของการบริหารจัดการและก็แจ้งเตือนประชาชนดีกว่าเรื่องของนโยบายในตอนนี้นั่นก็คือช่วงปลายปีนะครับดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยซึ่งรัฐบาลตอนนี้ออกมารณรงค์กันเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ นางสาวศศิการวัฒนาจันทร์นะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยว่ารัฐบาลครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันรณรงค์ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการกำหนดแผนปฏิบัติงานเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงคุมเข้ม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดใน สิบ ข้อหาด้วยกันนะครับเน้นหนักเรื่องของการดื่มแล้วขับซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเขาก็มีการจับกลุ่มในข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขเลยนะทุกคนครับสูงถึง สองหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ด รายมีการตรวจสอบประวัติแล้วก็ผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการเมาแล้วขับเนี่ย ที่กระทำความผิดซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อส่งฟ้องต่อศาลให้ได้รับโทษสูงสุดส่วนผู้กระทำความผิดที่เป็นเด็กและก็เยาวชนได้ใช้มาตรการสืบสวนขยายผลไปยังร้านค้าที่จำหน่ายสุราโดยมีบัญชีนะครับร้านค้าเสี่ยงทุกพื้นที่ในทั่วประเทศ ร่วมกันนะครับกับการใช้มาตรการทางกฎหมายกับผู้ปกครองที่ปล่อยปละละเลยหรือว่าสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเนี่ยดื่มสุราตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนั่นเองนะครับ
สำหรับบทลงโทษการดื่มแล้วขับเนี่ยนะครับหากกระทำผิดครั้งแรกมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับหรือว่าปรับ ห้าพัน ไปจนถึง สองหมื่น บาท แต่หากว่าทำผิดซ้ำในข้อหาเมาและขับภายในสองปีอีกนะครับนับตั้งแต่วันกระทำผิดครั้งแรกก็จะมีการเพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกินสองปีปรับ ห้าหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับและก็ถูกพักใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือว่าถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ร่วมด้วยครับ